ดีครับผม DC Racing นะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วสำหรับ Yaris Ativ 2023 นะครับผม คันนี้จะเป็นชุดแต่ง Foresta V1 กับ V2 mix กันนะครับ ด้านหน้าตัวนี้จะเป็นของ V1 นะครับ หน้าเล็ก ลูกค้าสามารถ mix กันได้นะครับผม นี่จะมีทั้งหมด 8 ชิ้นนะครับผม สเกิร์ตหน้า 1 ชิ้น สเกิร์ตข้าง 2 ชิ้น สเกิร์ตหลัง 1 ชิ้น พร้อมปลายท่อ แล้วก็ตัวอักษร Foresta นี่แถมให้นะครับ นี่ครับด้านหน้าก็จะมาพร้อมกับตัวนี้ตัวครอบนะครับ เป็นสีดำเงา match กับตัวกระจังหน้านั่นเองนะครับผมนี่ครับ match กันเลยสีดำเงา สวยงามมากครับผม ด้านข้าง ตรงมุมด้านข้างก็จะมีเส้นสีแดงนะครับทำให้ตัวสเกิร์ตแลดูมีมิติมากขึ้น ยางกันขอบงานเข้ารูปทุกจุดนะครับผม สี two-tone เป็นสีดำเงา สีดำเงา สวยงามมากครับ ตัวอักษร Foresta ให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้แถมฟรีครับ ยอดฮิตสำหรับด้านหน้านะครับ เตี้ยไหม จะโดนลูกโดดไหม ขึ้นห้างได้ไหม ลงห้างได้ไหม ขึ้นบ้านได้ไหม นี่นะครับ มาชมกันเลยด้านใต้ ด้านใต้ของเขาเนี่ย body ด้านล่างเนี่ยของตัวสเกิร์ตแค่ยื่นออกมาด้านหน้านะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเท่ากับ body สุดของรถเลยเห็นไหมครับ ไม่เตี้ยไม่ต่ำใช้งานได้ปกติครับผม Foresta ตัวนี้ผมก็จะแถมให้นะครับ มีอยู่ในเซตให้ด้วย คาดไฟหน้า และดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมาพร้อมกับสี two-tone เช่นกัน เป็นสีดำเงาตัดด้วยสีตามตัวรถนะครับผม สติ๊กเกอร์ Foresta การันตีว่าเป็นงานแท้นะครับ นี่ครับผม ชุดนี้จะเพิ่มคิ้วล้อก็ได้ หรือไม่เพิ่มคิ้วล้อก็ได้นะครับ นี่นะครับคิ้วล้อปกติจะมีคิ้วล้อด้วย ถ้ามากับตัว MC ก็จะมีคิ้วล้อครอบมาตรงนี้เลย ส่วนด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็จะมาพร้อมกับปลายท่อสแตนเลสแท้ 4 ใบนะครับ นี่ครับ ปลายท่อสแตนเลสแท้ 4 ใบเลย แล้วก็ไฟทับทิมนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีช่องเว้าเซ็นเซอร์ให้สำหรับรถที่มีเซ็นเซอร์หลังนะครับ สติ๊กเกอร์ Foresta นี่ครับสวยงามมาก ด้านหลังก็จะมาพร้อมกับสีดำเงา สีตามตัวรถ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีออกเทาๆนะครับผม สวยงามมากครับ ส่วนสปอยเลอร์ก็จะเป็นสปอยเลอร์ยกสูงนะครับผม หรือลูกค้าสามารถนำสปอยเลอร์แบบแนบมาติดได้เช่นกันนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบสปอยเลอร์ยกนะครับ สปอยเลอร์ยกตัวนี้จะไม่เจาะตัวรถนะครับ ด้านในจะเป็นกาว 3M ด้านในก็จะเป็นกาว 3M นะครับ ไม่เจาะตัวรถนะครับผม นี่ครับ ให้ดูหลังเต็มๆเลย โดดเด่นสวยงามมากครับ มาเติมเต็มให้กับด้านหลัง วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามและรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ